สวัสดีค่ะ ชาวเกษตรธรรมะสาระค่ะ วันนี้มาพบเกษตรมือใหม่อย่างกล้วยนะคะ วันนี้กล้วยจะมาแชร์ประสบการณ์จริงๆให้เพื่อนๆได้รับชมและรับฟังกันเลยค่ะ ก็ก็ก็เกี่ยวกับการดูแลพืชสวนของเรานะคะเพื่อนๆ แต่ละคนก็จะมีวิธีที่ดูแลแตกต่างกันไปนะคะ ในกรณีที่จะให้สารบำรุงอาหารพืชสวนของเรานะคะ เพื่อนๆพอจะทราบกันไหมคะว่าเวลาไหนสมควรที่จะให้อาหารบำรุงพืชสวนของเราคะ อย่างกล้วยเนี่ยก็ทดลองมาประมาณเดือนครึ่งค่ะ มันเกิดความสงสัยมากเลยค่ะ เพราะว่าเมื่อก่อนกล้วยก็ไม่ทราบและไม่มีประสบการณ์ในการทำทำสวนมาก่อนนะคะ ก็เลยไม่รู้ก็จะคิดเอาเองว่าช่วงเย็นจะเป็นช่วงเวลาที่เหมาะที่สุดนะคะ ในหนึ่งเดือนครึ่งเนี่ย กล้วยก็ทดลองดูว่าตอนตอนเย็นน่ะฉีดตอนเย็นนะมันไม่เห็นความแตกต่างเลยค่ะเพื่อนๆเอ่อไม่เห็นความแตกต่างของความเจริญเติบโตของพืชที่เราได้ทำการปลูกนะคะ ก็ มัน เรามือใหม่อะเนาะมันก็รู้สึกว่าไม่ค่อยแฮปปี้ก็เลยสงสัยค่ะเพื่อนๆว่าสิ่งที่เราทำไปเนี่ยมันจะถูกหรือผิดก็เลยไปค้นคว้าแล้วก็สอบถามผู้มีประสบการณ์จริงเลยนะคะเพื่อนๆก็ได้คำตอบมาก็คือว่าช่วงเวลาที่เหมาะ กับการที่จะให้สารอาหารบำรุงต้นพืชของเรานะคะก็คือช่วงเวลาเช้าค่ะตั้งแต่หกโมงเช้านะคะถึงสามโมงเช้าจะสี่โมงเช้าก็ได้ค่ะแต่อย่าเกินเวลาสี่โมงเช้านะคะเพราะว่าพืชเขาจะได้นำสารอาหารที่เรา ให้ไปเนี่ยเอาไปทำการสังเคราะห์แสงได้ด้วยนะคะก็คือเขาจะได้ใช้ประโยชน์เต็มที่เลยค่ะเพื่อนๆถ้าเป็นช่วงเวลานั้นจะเป็น ช่วงปากใบของพืชปิดจ้ะแล้วก็จะเป็นช่วงเวลาที่พืชคลายน้ำออกมานะคะก็ กล้วยก็มาแชร์ประสบการณ์แล้วก็ลองทำดูก็เห็นความแตกต่างค่ะเพื่อนๆ ก็เวลาทำช่วงเช้าเนี่ยพืชของกล้วยเนี่ยจากการสังเกตนะคะมันจะมีการเจริญเติบโตได้ดีค่ะ แล้วก็ เห็นผลเห็นผล ได้ผลผลิตที่เป็นที่น่าพอใจค่ะเพื่อนๆวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากเนาะก็แค่อยากจะมาแชร์ประสบการณ์นะคะเพื่อนๆแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆได้ฟังว่าเอ๊ะเวลาเราจะให้สารอาหารบำรุงต้นพืชของเราเนี่ยควรจะให้เวลาเหมาะสม ช่วงเวลาไหนที่ดีที่สุดนะคะ ก็อันนี้ จากการสอบถามผู้เชี่ยวชาญค้นคว้าทางเว็บไซต์แล้วก็ผู้มีประสบการณ์จริงนะคะ เขาได้บอกมาตรงกันเลยค่ะ ก็คือช่วงเวลาเช้านะคะ เพื่อนๆเหมาะที่สุดค่ะที่จะให้ ทำการบำรุงต้นพืชกันค่ะ วันนี้กล้วยก็เข้าสวนมา ฉีดพ่นบำรุง น้ำหมัก ธรรมชาติของกล้วยเนี่ยแหละค่ะ ก็ช่วงเช้าค่ะ ตอนนี้มาแต่เช้าเลยนะคะ ก็ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็แค่อยากจะแชร์ความรู้ดีๆสำหรับใครหลายๆคนที่ยังไม่ทราบนะคะ ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์จริง ทดสอบแล้วค่ะ เห็นเห็นผลเห็นผลจริงอย่างที่ได้ศึกษาค้นคว้ามาค่ะเพื่อนๆขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ เกษตรธรรมสาระค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ